ตอนนี้ 17:04 น.นะครับผมอยู่ตรงจุดตัด บ้านโพงามนะครับ ถัดลงมาทางใต้นะครับจากสถานี บ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ เป็นรถธรรมดาครับขบวนที่254นะครับ ต้นทางสถานีหลังสวนครับ ปลายทางสถานีธนบุรีนะครับ ก็วันนี้ ขบวนที่254ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ90นาทีนะครับ ก็ล่าช้าเยอะนะครับ ตอนนี้254ก็หลีก กับรถเร็ว171นะครับที่สถานีบ่อตะคอนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถก็ จะมาถึงตรงจุดนี้นะครับ เครื่องกั้นลงนะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ รถเร็ว171ก็เพิ่งจะผ่านไปนะครับ วันนี้ก็ล่าช้า90นาทีนะครับ วันนี้มีแต่ขบวนรถที่ ล่าช้าเยอะๆนะครับ4217นะครับ ก็ดูจากเวลานะครับเดี๋ยว น่าจะไปหลีกด่วนพิเศษ31ที่บ้านคูบัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ